สวัสดีครับช่างหลิวหาดใหญ่นะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้ง mark สายพาน timing นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพาน timing นะครับว่ามีวิธีขั้นตอนยังไงนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็เรามาดู mark กันก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเพลา ลูกเบี้ยวนะครับจะอยู่ตัวบนนะครับเนี่ยสังเกตดีๆอันนี้ก็จะตรงมันจะมี mark ตรงนี้นะ อันนี้ผมเพิ่งทำสีไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น mark ปั๊มนะครับซึ่งมันจะอยู่เฉียงๆตรงระหว่าง เอ่อเซ็นเซอร์นะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้เหมือนกันเป็นเป็นเดือยประมาณนี้แหละเป็นเดือยประมาณนี้แต่ว่าอยู่ข้างๆนี้ครับผม แล้วก็เอ่อนี่ตัว mark มูลี่นะครับ มูลี่หน้าเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นกันไหมครับ ปึ๊บปึ๊บอยู่ข้างในเลยเนี่ยอยู่บริเวณนี้ซึ่งในกรณีนี้ก็จะเอ่อลูกสูบ หนึ่งสี่อัดสุดนะครับแล้วก็สายพานที่เราเลือกใช้ก็จะเป็น แบรนด์ยี่ห้อนี้เลยนะ นำเข้าและผลิตจากเยอรมนีนะซึ่งบริษัทนี้ก็ มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ดปีแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับก็เรามาดูหน้าตากันนะ แนะนำในการเปลี่ยนสายพาน timing นะครับก็เลือกที่มันมีคุณภาพนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับควรเปลี่ยนให้ครบชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดันหรือว่าลูกรอกนะครับซึ่ง มันจะเป็นผลดีต่อเราภายในข้างหน้าครับบางทีบางที่เขาเปลี่ยนแค่สายพาน timing อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เสียก็ต้องมาเสียค่าแรงถอดเข้าถอดออกอีกถ้าเกิดว่าเกิดสายพานกระโดดข้ามร่องก็ ยุ่งเข้าไปอีกนะครับมาครับมาเข้าเรื่องกันเลย นะมาดู นะ แบบนี้เขาก็ทำออกมาดีนะมีลูกศรชี้ให้นะว่ารถหมุนไปทางไหนนะหมุนรถหมุนไปทางขวานะเวลาใส่แล้วก็เอาโลโก้เนี่ย หันเข้าประมาณนี้แล้วก็เขาก็จะมี เอ่อ mark ไว้ให้ด้วยนะครับสองทางนะครับก็คือเราก็ใช้ mark ตัวนี้มาไว้ มาไว้ตัวบนนะเนี่ยมาไว้ตัวบนประมาณนี้ นะ ตัวข้างล่างแล้วก็ มาไว้อันนี้โอเค ครับผมข้ามมาตอนใส่เลยเพราะว่าจับกล้องคนเดียวนะครับก็มาดู mark ตัวบนนะครับเห็นไหมเข้าร่องพอดีแล้วก็ตัวข้างล่าง ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีครับ ตรงที่เขา mark มาพอดีครับอันนี้ก็แล้วแต่วิธีใครใส่แต่ละสูตรก็แล้วแต่ช่างนะว่าจะมีวิธีใส่ยังไงบางบางคนเขาก็ ใส่ตัวนี้ไปก่อนประกอบไอ้ตัวดันอะไรเรียบร้อยไปก่อนแล้วค่อยใส่สายพานทีหลังซึ่งผมก็ทำแบบนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือทำคนเดียวก็คือเลย เอ่อเอามาให้ดูก่อนลักษณะการใส่ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบในส่วนตรงนี้กันนะ โอเคครับผม และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้นะครับในการใส่ลูกรอกตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีแหวนนะครับ ซึ่งผมเห็นมาเยอะนะครับ ที่ใส่มาบางบางคนเขาลืมใส่แหวนมานะครับเนี่ยแหวนตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่ง เอ่อนี้ประมาณนี้นี่ก็เป็นเป็นน็อตมานะครับ ครับผม มานี้ตำแหน่งมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ใส่กลับเข้าไป ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก็บางทีมันอาจจะฝืดนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นตัวไปด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราประกอบ เอ่อลูกรอกกับตัวดันไปแล้วนะก็จะมาประกอบตัวนี้กันตามหลักสูตรนะโอเค ก็สังเกตมาร์คให้ดีนะ เนี่ย มาร์คตัวล่างเขาทำมา ชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ นี่ ใส่ตัวนี้นะแล้วก็ ง่ายๆครับโอเค นะครับนะ ลูกศรก็จะชี้ไปในตำแหน่งนี้ นี่ก็ตรง นี่ก็ตรงครับผม แล้วก็เอานี้ออก เสร็จแล้วก็เอาปินล็อกออกครับ โอเคครับ นั่นนะครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับผมหลังจากประกอบเสร็จก็มาสตาร์ทดูนะครับอ่ะสตาร์ทครับ โอเคครับผม รถก็ไม่มีอาการเสียงดังนะครับรถก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาสอนการลบไฟ T-belt นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับใคร กำลังมองหาสายพาน timing ดีๆมาใส่รถนะครับ ที่ไม่ต้องยุ่งยากนะครับก็คือซื้อกล่องเดียวจบ จบเลยนะครับก็คือมาพร้อมเลย มาครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสายพาน timing ตัว เอ่อลูกรอกหรือว่าตัวดันนะมาในกล่องเดียวเซตเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ